คุณศิลภพอยากรู้ว่าเวลาไปเดินดูบ้านตามโครงการ เราจะรู้ได้ยังไงว่าควรซื้อที่ราคาเท่าไหร่ เราจะมีวิธีการต่อรองราคายังไงครับ ปกติโครงการจะตั้งราคาเผื่อต่อมากขนาดไหนครับ อุ้ยเขาต่อกันไม่ค่อยได้หรอกครับ <laughs> ตามโครงการพวกนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ให้ต่อกันเยอะแยะหรอกครับ ถ้าเป็นพวกแบรนด์ใหญ่ๆเขาไม่ให้ต่อหรอกครับ ต่อไม่ได้ เขาก็จะเป็นส่วนลดอะไรให้ครับ <laughs> มันไม่ได้ตั้งราคาเผื่อต่อนะ ถ้าเป็นแบรนด์นะ ถ้าเกิดแต่ว่าคุณไปซื้อไอ้พวกที่แบบไม่ใช่เป็นแบรนด์แบบ เอาที่ดินเปล่ามาแบ่ง8แปลงแล้วก็ทำขาย อันนั้นนะคุณไปต่อรองเขาได้ แต่ถ้าเป็นพวกนี้เขาไม่ต่อรองกับคุณหรอกครับ ราคาไหนราคานั้น แค่ว่าแถมอะไรมากกว่านะหรือมีโปรโมชั่นอะไรมากกว่านะครับ นะมันไม่รู้หรอกครับว่าเราควรซื้อราคาที่เท่าไหร่ เพราะว่าโครงการพวกนั้นนะส่วนใหญ่เวลาแบงก์กู้เขาก็ให้กู้ถ้าเป็นบริษัทแบรนด์ดังๆเขาก็ให้กู้กัน 100% อยู่แล้ว ถ้าเกิดแบงก์เขาให้กู้กัน 100% นั่นแสดงว่าราคาประเมินมันได้อยู่แล้ว นะราคาประเมินมันได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแบรนด์ไปต่อเขายากครับไปต่อเขายาก ได้ขอโปรโมชั่นมากกว่า คุณสุพจน์ว่าถ้าจะทำโครงการบ้านจัดสรรเขาต่อราคากันเยอะไหมครับ สมมติที่ดิน55ไร่ขายนี่ถ้าทางคุณอยากจะทำ developer เนี่ย <laughs> อยากทำ developer นะ เดี๋ยวตอบก่อนถ้าจะทำโครงการบ้านจัดสรรเขาต่อราคากันเยอะไหมครับสมมติที่ดิน55ไร่ขายไร่ละ2ล้าน110ล้านเจ้าของโครงการจะต่อราคากับเจ้าของที่ดินกี่เปอร์เซ็นต์ คืออย่างนี้ผมให้ข้อมูลความรู้แล้วกันนะครับ ให้ข้อมูลความรู้อย่างนี้นะแต่ผมให้ไม่หมดนะ <laughs> ผมให้ข้อมูลความรู้แบบไม่หมด <coughs> ใครฟังรู้เรื่องก็รู้เรื่องใครฟังไม่รู้เรื่องก็เรื่องของคุณแล้ว <laughs> นะครับdeveloper เนี่ยนะครับหรือเรียกว่านักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เขาจะซื้อที่ดินเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ตั้งโจทย์จากที่ดินเขาไม่ได้ตั้งโจทย์จากราคาที่ดินนะครับ เขาไม่ได้ตั้งโจทย์จากราคาที่ดินเขาตั้งโจทย์จากว่าที่ดินแปลงเนี้ย เขาจะเอาไปทำอะไร จะเอาไปทำอะไร จะเอาไปทำเป็นโกดัง จะเอาไปทำเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์โฮม หรือบ้านหรู เขาต้องตั้งโจทย์จากตรงนั้น แต่เพื่อนๆจะถามว่าเอาแล้วเขาตั้งโจทย์จากตรงเนี้ยเขาตั้งโจทย์จากอะไรว่าจะไปทำอะไรล่ะเขาก็ดู location แถวนั้นสิครับ นะครับว่ามันใกล้แหล่งงานแหล่งงานแถวนั้นมันคืออะไร ออฟฟิศ โรงงานหรือถ้าแถวนั้นเป็นโรงงานกันหมดคุณจะไปขายบ้านหรูเหรอ ก็ขายไม่ได้ นะจะไปขายคอนโดบางคนแถวนั้นเขาก็ไม่อยู่เขาจะอยู่ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์แต่คุณทำหน้ากว้างๆนิดนึงนะถนนหนทางให้มันใหญ่ๆหน่อยพวกนี้เขามีรถกระบะมีรถมอเตอร์ไซค์เขาเปิดเพลงหลังรถกระบะเปิดเพลงคาราโอเกะ <laughs> มาเสาร์อาทิตย์มากินเหล้าหน้าบ้านได้นะมันไม่เบียดเสียดกันถนนกว้างๆนิดนึง นะ ตั้งโจทย์จากตรงนี้ก่อนว่าจะทำอะไรขายนะครับ ต่อมานะครับก็ดูว่าจะขายราคาเท่าไหร่ จะดูว่าขายราคาเท่าไหร่ดูจากอะไรคุณก็ต้องดูว่าไอ้ลูกค้าคุณน่ะนะครับ นะลูกค้าคุณน่ะมัน เงินเดือนเท่าไหร่แถวนั้นน่ะสมมุติว่าคุณ <coughs> จะขาย โปรเจกต์เนี้ยนะแถวนั้นแวดล้อมรัศมี3กิโล เป็นโรงงานทั้งนั้นเลย นะอ้าวโรงงานคุณไปลองเช็คดูดิพวกโรงงานเขาเงินเดือนกันเท่าไหร่อ่ะ โรงงานนี้เงินเดือนแค่ 18,000 แต่มี OT ประมาณ 10,000 เว้ย เงินเดือนเท่าไหร่ประมาณ 30,000 นะรวม OT แล้ว สมมติ2คนผัวเมียอยู่โรงงานเดียวกันเงินเดือนประมาณ 5-6 หมื่นอ้าวเงินเดือนเท่านี้ จะกู้ได้เท่าไหร่ล่ะ จะกู้ได้เท่าไหร่คุณก็ไปสร้างบ้านขายราคาเท่าที่เขากู้ได้ดิ นะแต่อย่าต้องระวังว่าจะเจอปัญหาว่าไอ้พวกเนี้ยมีบัตรเครดิตเยอะอาจจะกู้ไม่ผ่านก็ได้นะครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักหรอกแต่ประเด็นคือ คุณก็ต้องรู้ว่าคุณจะต้องสร้างบ้านราคาขายเท่าไหร่ นะพอคุณรู้ว่าคุณจะต้องสร้างบ้านราคาขายเท่าไหร่เสร็จแล้ว คุณก็ย้อนกลับมาดูต้นทุนทั้งหมดของคุณน่ะแล้วก็กำไรของคุณ สุดท้ายคุณถึงจะรู้ว่าไอ้ที่ดินที่คุณจะซื้อแปลงเนี่ยที่เจ้าของมันเสนอขายมาเนี่ยคุณซื้อได้ไหมราคานี้ซื้อได้ซื้อแล้วไปทำโปรเจกต์ที่เรากำลังพูดถึงเมื่อกี้ มันขายได้ไหมหรือมันขาดทุน ถ้ามันขาดทุนก็ซื้อไม่ได้ ถ้ามันขาดทุนก็ซื้อไม่ได้นะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยก่อนทำอะไรต้องเขียน feed ก่อนทำ cash flow run cash flow ดูก่อนนะในการทำโปรเจกต์อสังหาต้องเป็นแบบนั้น นะแต่บางทีมันไม่จำเป็นต้อง run cash flow กันแบบบรรลือโลกอ่ะ เขียนกระดาษตั้งทำอยู่ครึ่งค่อนชั่วโมงก็รู้แล้วว่าโปรเจกต์นี้ไปได้หรือไม่ได้ นะนี่คือคำตอบของผม <laughs> จบนะครับ สำหรับคุณสุพจน์ขอบคุณมากคำถามนี้ดีมากเลยครับคุณสุพจน์ใช่ผมทำงานตกแต่งบ้านด้วยเป็นนายหน้าด้วยครับ ดีฮะดี ค่อยๆศึกษาไปครับ คุณเดอะเทค เดอะเต้นะเต้ไม่เดอะเทคเทคต้องมีซีด้วยสิเต้นะคุณเต้ผมเกือบจะขายบ้านได้อยู่แล้วครับคนซื้อนัดโอนที่กรมที่ดินแล้วกู้ผ่าน 100% แต่เปลี่ยนใจไปเอาบ้านมือหนึ่งหัวหน้าเซลล์โทรมาคุยกับหัวหน้าสินเชื่อธนาคารให้เปลี่ยนหลักประกันจากบ้านผมเป็นบ้านของโครงการเซ็งมากรู้สึกเหมือนโดนหักหลังเลยเอ้าแล้วหัวหน้าเซลล์มันโทรไปคุยกับแบงค์ <coughs> มันเปลี่ยนหลักประกันมันก็ต้องทำเรื่องใหม่เหมือนกันนะ ก็คุณเต้ก็ยึดมัดจำเลยสิคุณเต้มัดจำไว้หรือเปล่าล่ะคุณเต้ก็ยึดมัดจำเขาเลย ไม่เป็นไรยึดมัดจำแล้วก็ขายคนอื่นได้ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่แหละผมถึงบอกว่า นะครับผมถึงบอกว่าทำอสังหาเนี่ยผมเคยเป็นนายหน้าเนี่ยคุณเต้ผมเข้าใจอารมณ์คุณเต้เลยผมเคยเป็น <laughs> คือ <coughs> เป็นนายหน้านะคุณสมมติกำลังบอกว่าเป็นนายหน้าไม่นะการเป็นนายหน้าขายบ้านหรือเป็นโบรกเกอร์เนี่ยนะ แม่งลุ้นตลอดเวลานะแล้วตั้งแต่รับบ้านมาขายอันนี้ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่หรอกเพราะว่าขายตามระบบเดี๋ยวมันก็ขายได้เอง นะอาจจะนานหรือจะเร็วมันขึ้นอยู่กับทรัพย์แต่ขึ้นอยู่กับราคาด้วย นะ โอเคพอขายได้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ นะถูกใจกันเรียบร้อยนะเราคงราคาเรียบร้อยนะเซ็นสัญญาวางมัดจำนะก็ต้องมานั่งลุ้นอีกนะว่าระหว่างทางจะเกิดอะไรขึ้นไอ้คนซื้อจะกู้ผ่านหรือเปล่าไอ้คนขายจะยึกยักยึกยักหรือเปล่า นะจนกว่าจะถึงวันโอนนะมันมีปัญหาได้ตลอดเวลาจะถึงวันโอนต้องจนวันสุดท้ายของวันโอนคือเสร็จโอกาสโอนเรียบร้อยเนี่ยคือหมดปัญหาแล้ว นะโบรกเกอร์จะโล่งอกนะเป็นแบบคุณเต้เนี่ยผมเคยเจอแต่ผมจำไม่ได้แล้วเคสมันปัญหาอะไรแต่ว่า มันแห้วอ่ะ <laughs> แห้วแบบเซ็งมากเลยแม่งอุตส่าห์ลุ้นกะว่า โอนบ้านกันตอนเที่ยงเสร็จเนี่ยบ่ายๆเอาเช็คไปขึ้นค่าคอมมิชชั่นแล้วกูสบายแล้ว ปรากฏว่าแห้ว <laughs> เข้าใจความรู้สึกคุณเต้เลยนะ เซ็งมากเลยนะ โอเค เข้าใจได้ คุณมันนี่มีบอกว่าผมอยู่เชียงใหม่ ตอนนี้ร้างนักท่องเที่ยวมากซบเซาทุกคนหวังนักท่องเที่ยวจีนจะกลับมา ไม่รู้สถานการณ์พัทยาตอนนี้แย่กว่าเชียงใหม่หรือเปล่า <coughs> เชียงใหม่ พัทยายังมีคนกรุงเทพไปเที่ยวไง เชียงใหม่นี่ไม่มี แต่ผมว่าเชียงใหม่ก็น่าอยู่แหละแต่ว่าตอนนี้คงไม่ไปอ่ะมันร้อน <laughs> นักท่องเที่ยวจีนนะฮะผม เอาเป็นว่าผมฟังรับรู้ข้อมูลมาแล้วก็อ่านหนังสือมาเยอะผมว่าคุณพี่มันนี่มีเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรนะ เขาเรียกว่าดับฝันตัวเองเถอะอันนี้ผมไม่ได้ว่าแบบโอ้โหแบบโหดร้ายนะคอมเมนต์โหดร้ายไม่ใช่นะจริงๆพี่ดับฝันตัวเองเถอะ ดับฝันตัวเองเถอะครับ <laughs> น่าจะยากครับที่จีนจะเข้ามานะน่าจะยากที่จีนจะเข้ามา พี่หนุ่มให้กำลังใจนะครับคุณเต้ถ้าขายได้เมื่อไหร่คุณจะเหนื่อยจุ่มจะเหมือนผมยกภูเขาออกจากอกเลย <laughs> ใช่ไหมแต่ของพี่หนุ่มนี่ก็ถือว่าขายได้เร็วนะถือว่าขายได้เร็ว อย่างพี่หนุ่มนี่ก็มาฝากผมขายได้พี่หนุ่มขายได้เอง ผมไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย <laughs> ใช่ไหม พี่หนุ่มขายได้เอง คุณสุพจน์เพิ่งเป็นนายหน้าไม่นานครับครับผม ก็ค่อยเรียนรู้ครับ เดี๋ยวก็เก่งครับ วันนี้สหกรณ์ออกโปรซื้ออสังหาดอกเบี้ย 4.5% ตลอดสัญญาล่อตาล่อใจมากเลยครับเอาเลยครับ <laughs> เอาเลยสิครับจะรออะไรครับดอกเบี้ย 4.5% ตลอดสัญญา ก็ถือว่าไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงหรอกแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ฮะ เอาเลยครับ เป็นข้าราชการอยู่แล้วนี่ฮะนี่เห็นใส่ชุด ยศ รถอะไรฮะเนี่ย ดูไม่ออก <laughs> ข้าราชการอะไรตำรวจเหรอหรืออะไรทหาร ไม่รู้ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นเล็กๆเอาเลยครับอย่าไปรีรอ <laughs> เชียร์ให้คนเป็นหนี้ คุณเต้ขอบคุณครับพี่อู๋ถ้าหมดสัญญากับนายหน้าคนนี้อ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไปหานายหน้าคนอื่นก็ได้ <laughs> เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำอะไรให้หรอก จริงๆอ่ะต้องเรียนคุณเต้ไม่ใช่ว่าไม่อยากรับนะคือผม รับโบรกเกอร์เป็นทรัพย์ที่มาขายส่วนใหญ่เป็นทรัพย์ที่เป็นลูกค้าผมนั่นแหละ รับลูกค้าที่เป็นหนี้เสียแบงก์อ่ะเขาให้ขายให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ช่วยขายก็ยินดีครับไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าจะให้เป็นบริษัทเป็นเรื่องเราบริษัทผมก็เซ็นสัญญาเหมือนกันนะบริษัทผมเซ็นสัญญาโบรกเกอร์เหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่เซ็นสัญญาปิดเราเซ็นสัญญาเปิด คือพูดง่ายลูกค้าขายเองได้ ลูกค้าขายเองได้ค่าคอมมิชชั่นลูกค้าก็ได้ไปไม่เกี่ยวกับผมผมจะได้ค่าคอมกรณีที่เป็นลูกค้าของผมเท่านั้น แต่ต้องเซ็นสัญญาแค่นั้นเองนะฮะ ทำไมนักท่องเที่ยวจีนไม่กลับมาคะ หนึ่ง นักท่องเที่ยวจีนไม่กลับมาเพราะจีนมีนโยบายโควิด 0% ฮะ โควิด 0% ไม่ให้ออกไม่ให้นักท่องเที่ยวออกไปไหนเลยครับไม่ให้คนประเทศจีนออกไปไหนเลยครับ ให้อยู่แต่ประเทศจีนครับเพราะว่ากลัวออกไปข้างนอกแล้วมาติด สองพูดตรงๆตอนนี้ไทยกับจีนความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่นะครับเราไม่รู้กันเอง จริงๆเขาไม่ค่อยแฮปปี้ที่จะให้คนจีนมาเที่ยวประเทศไทยเท่าไหร่ ครับ นะลูกค้าผมมีค้าขายกับจีนโดนสั่งเบรกหมดเลยห้ามซื้อของจากไทย <laughs> มันเป็นการเมืองระหว่างประเทศอ่ะประมาณนั้นแหละ นะเพราะว่าเขาบอกว่าไทยมันไปเอียงข้างอเมริกา มากไปหน่อยนะครับเอียงข้างอเมริกามากไปหน่อย นะจีนเขาเลยไม่พอใจนะ ประมาณนี้แหละเป็นเกี่ยวกับ การเมืองระหว่างประเทศมีผลนะมีผล คุณ Next บอกว่ากรณี refinance จดจำนองได้ลดหย่อน 0.01 refinance ไม่น่าจะได้นะครับอ๋อจดจำนองใช่ไหมครับ จดจำนอง refinance ผมว่าไม่น่าจะได้นะครับ เฉพาะจดจำนองนะเพราะว่ามันไม่เกิดพลวัตในการซื้อขาย เพราะว่า นโยบายนี้เขาต้องการเพื่อให้กระตุ้นยอดโอนอสังหายอดการซื้อขายอสังหาไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้แต่ไม่แน่ไม่ชัวร์นะฮะไม่ชัวร์นะ ไม่ชัวร์ฮะ คุณไผ่ลู่ลมบอกว่าโทษเราจะหาวิธีเลิกเล่นการพนันออนไลน์ไงครับพี่อู๋ <coughs> การพนันออนไลน์มันติดแล้วมันจะเป็นเหมือนกับว่า มันจะเป็นเคมีในสมองคุณผิดเพี้ยนน่ะ <laughs> คุณไผ่ลู่ลมผมพูดจริงนะ เคมีในสมองคุณจะผิดเพี้ยนน่ะ เพราะว่าคุณมีเงินปุ๊บคุณก็จะโอนตังไปเล่นพนันออนไลน์มีตังปุ๊บเนี่ยผมเพิ่งมีลูกค้าที่ไลน์คุยกับผมอ่ะเสียพนันออนไลน์เป็นล้านล้านอ่ะบ้าหรือเปล่า โอ้โหผมยังไม่เคยเสียขนาดนั้นเลย <laughs> เฮ้ยแต่ผมไม่เสียนะเนี่ยผมเล่นผมไม่เสียนะ แต่ว่าติดเหมือนกันแต่ว่าผมยับยั้งชั่งใจได้ คือเอางี้นะ คนที่เล่นการพนันออนไลน์เนี่ย นะครับ แล้วติดอ่ะผมบอกเลยว่าคือเขาอ่ะ หาอาชีพ ที่เป็นอาชีพ ที่ใช้แรงกายแรงกายแรงสมอง ยังไม่ได้ นะครับ คือคุณยังหาอาชีพที่คุณสามารถทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่มันเหมาะมันสนุกกับคุณน่ะ คุณไม่รู้สึกแบบนั้น คุณเลยมีความรู้สึกว่าอาชีพนี้ไม่ทำหรอกทำทำไมวะกูไปนั่งเล่นจิ้มบาคาร่าแป๊บเดียวกูได้ตังค์แล้ว นะแล้วก็จะคิดตัวอย่างเงี้ยไม่คิดทำอะไรเลยอ่ะ คิดแต่ว่าจะนั่งเล่นบาคาร่าทั้งวัน นะเหมือนเล่นบอลเหมือนกันนะไปแทงบอลแล้วก็ วันๆก็หมกมุ่นอยู่กับการดูบอลวิเคราะห์บอลเนี่ยเสียเวลา ชีวิตเชื่อผม นะ คุณต้องหักห้ามใจตัวเองให้ได้ก่อนอันดับแรกนะแล้วหาอะไรทำที่มันทำได้จริงๆอ่ะเพราะว่าผมบอกคนที่ติดการพนันส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกว่าอาชีพอื่นๆมันไม่ work แต่ถ้าเกิดคุณมีอาชีพที่มัน work แล้วอ่ะคุณจะไม่มาสนใจเรื่องการพนันเลย ผมถามว่าผมเคยติดการพนันไหมผมไม่เคยติดการพนันนะ แต่ผม มาเจ๊งการพนันเป็น เอาเป็นว่าเป็น10 ล้านนี้แล้วกันเอาพูดไปเลยใครเคยฟังช่อง YouTube ผมเห็นฟังผมพูดอยู่ในคลิปบางคลิปอยู่แล้วอ่ะ นะแต่ว่าผมก็หลุดรอดมาได้แต่ผมไม่พูดในนี้นะว่าผมหลุดรอดด้วยวิธีอะไรบอกไม่ได้ ใครอยากรู้ไลน์ไปถามมาแล้วกัน @Antonio อ่ะ แต่ไม่พูดในนี้ไม่ได้ นะครับ คือ มันต้องใจแข็งอะแล้วคุณต้องหาอะไรที่คุณต้องทำอะแทนที่คุณจะเล่นการพนันอะนะคุณต้องไปหาอะไรทำแทนที่จะเล่นกัน คุณต้องอย่าไปหมกมุ่นกับมัน คุณไปหมกมุ่นกับมันเสียเวลา จริงๆ อันดับแรกคุณต้องถ้าคุณยังหาอะไรทำไม่ได้นะคุณต้องออกมาจากมันให้ได้ก่อนนะครับ ออกมาจากมันให้ได้ก่อน แล้วไปปล่อยตัวปล่อยใจ ปลีกวิเวกโดยไม่ต้องทำอะไรก่อนสักวันสองวันอ่ะ ล้างสมองก่อน <laughs> ล้างสมองตัวเองก่อน นะเพราะงั้นคุณจะคิดแต่หมกมุ่นหมกมุ่น อย่างที่ผมบอกแหละสำคัญที่สุดเลยคือ เรายังหาอาชีพที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่กับตัวเรา นะคุณก็จะมีความรู้ว่าอาชีพนี้ไม่ควรจะไปนั่งทำให้มันเสียเวลาไปเล่นบาคาร่าดีกว่า เดี๋ยวก็ได้ตังค์ละ แต่ถ้าคุณเจออาชีพที่คุณใช่ คุณจะเห็นการพนันเป็นเรื่องไร้สาระ คุณจะไม่สนใจที่จะเล่นมันเลย อย่างผมไม่เคยสนใจที่เล่น ไม่เคยสนไม่เคยแตะมานานมากแล้วอะครับ คุณอูเพื่อนผมไม่เชื่อว่ายังไม่โดนฟ้อง จะไม่โดนหักบัญชีเพราะค้างจ่ายหลายงวด ผมบอกว่าผมโดนมาแล้ว ยังไม่โดนฟ้องเลยโดนหักอัตโนมัติเลยครับ อ๋อ ก็ปล่อยเพื่อนพี่เขาไปเถอะ <laughs> มันไม่โดนฟ้องมันก็หักได้ถ้าอยู่แบงค์เดียวกัน